สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AssMax ผ่านทาง YouTube วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Ys 6 Mobile VNG นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อเกมอะไรกันแน่นะ Ys 6 Mobile เหมือนว่าจะแบบว่า มันย่อมาจากอะไรสักอย่าง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ดูจากภาพเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ ซึ่งผมก็ชอบนะ ผมชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วอีกอย่างคือแบบ เป็นภาษาไทยด้วย แต่มันภาษาไทยยังไงวะเนี่ย มันมีแค่แค่คำว่าดาบลมแล้วก็ <laughs> ฟื้นเลือด แต่อันอื่นนั่นก็เป็นจีนเป็นภาษาอังกฤษก็คือยังยังไทยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ง นะครับ ก็เดี๋ยวเราเราจะต้องไปดูกันเองในเกมแหละนะครับ ซึ่งแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วนะ และเป็นเกมเปิดใหม่ด้วย อันนี้เป็นเกมเปิดใหม่นะ ยอดดาวน์โหลดก็ หนึ่งแสน นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเข้าเกมไปอัพ patch ก่อนละกัน นะ โอเค ดาวน์โหลดเกมก็ค่อนข้างเร็วครับหนึ่งตัวเกมประมาณหนึ่งกิกอะไรเงี้ย เปาคอม อ่า มีเสียงไหมเนี่ย มีเพลงมีเสียง อ๋อ มีภาษาไทยนะครับ เนี่ย สามารถเลือกภาษาไทยได้ อัพ patch ก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ สามร้อย เอ็ม บี นะครับ ชื่อเต็มของเกมนี้ก็คือ เอ่อ The Ark of Na Napishtim <laughs> อ่านอย่างนี้จริงวะเนี่ย ไอ วี นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ ดาวน์โหลด speed ค่อนข้างช้านะ ถ้า สามร้อย เอ็ม บี ถ้ามันเป็น สามร้อย เอ็ม บี แบบเปิด speed เต็มเนี่ย เน็ตของผมเนี่ย แบบ ก็วิเดียวอะนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ ตึงอีกแล้ว โอเค ต้องดูที่ระบบสร้างตัวละครก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นะ เราจะมาดูทีละระบบเลย ถ้าเกิดว่าระบบสร้างตัวละคร work ก็คือแบบ สุดยอด เราผ่านเกมมือถือมาค่อนข้างเยอะนะ แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ถ้าระบบสร้างตัวละครมันไม่ดึงดูดเนี่ยก็แบบมันก็จะก่อยๆหน่อยในการเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดึงดูดแบบหมายถึงแบบการสร้างตัวละครที่มีทรงผมที่หลากหลาย การ หน้าตามีหน้าตาให้เลือกเนี่ย แล้วก็แบบปรับใส่หนวดใส่ ลูกตาเลือกสีอะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะมีกำลังใจในการเล่นนะ ถ้าเกิดว่าเราสร้างตัวละครได้ตามแบบที่เราต้องการอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ เห็นมาหลายๆเกมที่การสร้างตัวละครมันดีขนาดนั้น ซึ่งเกมนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะไม่ละเลยเรื่องนี้ไป นะครับ ระบบสร้างตัวละครเนี่ย อ่า เพราะว่ามันคือหน้าตาของเกมแล้ว มันคือ first impression ในการเล่น แต่ first impression จริงๆ ก็คือการโหลด patch นี่แหละ มันจะนานไปไหน <laughs> อันนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ แค่แบบแตกไฟล์อยู่นะกำลังแตกไฟล์อยู่ โอเค ผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณสามนาทีกว่าจะได้เข้าเล่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่กินเวลาชีวิตมาก ดีนะให้เลือกภาษาก่อนเข้าเกมด้วย บางเกมเนี่ยแบบต้องไปเลือกภาษาข้างในอ่ะ ซึ่งไม่โอเค ตอนนี้เปิดมาได้สิบห้าเซิร์ฟนะครับผม เซิร์ฟใหม่ล่าสุดคือเซิร์ฟสิบห้านะครับ จัดไป
我が名はアルマ。
เออ
今選ば
เนื้อเรื่องก็น่าสนใจนะใครอยากจะ
アルマの名において、あのその仲間が幼かしでは、
ใครอยากจะแบบว่า อ่านอะไรก็
しあなたは
จัดไปนะครับผม
このような姿で生まれるの
อันนี้ให้เลือกนะ มีอาชีพที่แนะนำด้วยนะครับ
構わぬか。
อาชีพแนะนำคือ Warrior นะครับ อืม แต่ว่าผมผมคงไม่เล่น Warrior เนี่ย Warrior มันแบบมันมันแบบมันพื้นๆน่ะ นักดาบอะแบบใครก็เล่นนักดาบกันเนี่ยเนี่ยเขาแนะนำมาเป็น Warrior นะครับ
仲間を傷つける奴は絶対に許さない。
เฮ้ยภาพก็สวยอยู่นะ แบบเป็นการ์ตูนการ์ตูนนะ
魔術の力見てみたい？
อันนี้เป็น mage ครับ mage ก็ดี
支援なら私に任せて。
Ranger ก็เป็นนักธนูนะครับ นักธนูก็โอเคนะ อันนี้เปลี่ยนเพศไม่ได้เหรอ
自然の恵みよ、すべての命。
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนเพศไม่ได้
魔術の力
คือถ้าถ้าเลือกนักธนูก็ต้องเป็นนักธนูเลยอะไรเงี้ย
見てみたい？支援なら私に任せて。
Assassin ก็
闇夜に輝く刃、
นะครับนี่ Assassin
影のごとく振りかざす。
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเปลี่ยนเพศได้หรือเปล่า เหมือนว่าจะแต่งตัวละครไม่ได้ด้วย เลือกได้แค่อาชีพแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับผม โอเค งั้นก็
魔術の力見てみたい？
งั้นผมก็จะเลือกแค่ Warrior กับ Assassin ละทีนี้ผมจะเล่นอะไรดี
仲間を傷つける奴は絶対に許さない。
ผมจะเล่นเป็น Warrior แล้วกันทั้งนั้น
闇夜に輝く刃、
Assassin มันแบบ
影のごとく振りかざす。
มันจะเท่เกินไป Assassin อ่ะผมขอเป็นแบบคลาสสิกแล้วกันแบบอัศวินผู้กล้า
仲間を傷つける奴は絶対に許さない。
<laughs> เอ่อ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ ผู้กล้าเกลือ ต่ไปครับ ผู้กล้าเกลือ ไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้ ผู้กล้านะ โอเคได้ว่ะ ผู้กล้านะ รู้ยัง ชื่อมันยาวเกินไปผู้กล้าเกลือ ก็คือไม่สามารถแต่งตัวละครได้นะครับ ทั้งแบบทรงผมทั้งแบบสีผมอะไรงี้ไม่มีเลยไม่ได้เลย
エレシア人よ。
ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นมันเป็นแนวไหนนะ
まだ。
การที่ไม่ให้เราไม่ให้เราแบบเลือกหน้าตาตัวละครอย่างเงี้ย
深い眠り。
มันจะแตกต่างจากคนอื่นได้ยังไงอะถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จริงก็ต้องต้องเจอคนอื่นนะ
箱はもうすぐ放送。
バーチャルパッドをスライドして
อันนี้อาจจะเป็นแบบว่าเกมแบบเล่นคนเดียวหรือเปล่า
前に進みましょう。
โอเค เฮ้ย ก็สนุกอยู่นะ
このまま進もう。
ได้อยู่ครับ
必ずエルンストを阻止するんだ。
จัดไปครับ
白山なぎ払う。
นี่ skill แรก
てい。
แจ๋ว บอสเหรอเนี่ย โอ้โหบินมาซะด้วย legend
ほう。
โอ้ตัวใหญ่ด้วยว่ะโอ้
ひざまずけ。
เปิด skill ก่อนเปิด skill ก่อนเลย skill นี่เหมือนว่าจะใช้ได้สามทีป่ะ ปังปังปังอ๋อเป็น skill แบบสาม step นะครับผม
遠くな。
แจ๋ว ภาพมันก็คล้ายๆ Ragnarok นะแต่ว่ามีความสามมิติมากขึ้นนะครับ สอห้าปีกบทที่หนึ่ง chapter one นะครับผม
さあ、ここから冒険が始まります。
เปิดเปิดกล่อง item เป็น item จำเป็นสำหรับนักผจญภัย
新しい装備を獲得しました。
どうやら。
ได้หมวกมาครับ ไม่อย่าบอกนะว่ามันเป็นเกมเล่นคนเดียวโอ้มันมันมีคนพิมพ์อะไรเต็มเลยเนี่ยแสดงว่ามัน มันไม่ใช่เกมเล่นคนเดียวนะครับมันคือเกมออนไลน์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ออนไลน์ เนื้อเรื่อง แต่ก็สามารถที่จะไป join party กับคนอื่นได้นะครับ
気をつけろ。
ก็คงงั้น
ブロンズ級のホワイトシーラン。
โอ้โหกังหันกังหันกังหันโอ้เป็นไง สบายปาบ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  เรียบร้อยครับตาย โหดโหด White Wolf อะไรวะเนี่ยขนสัตว์เหรอ ของดอกเพียบเลย โอ้โห
新しいカードを獲得します。ソウルカードはここからか新しく獲得したソウル、ソウルカードを装備し、ソウルカード装備完了。
ได้การ์ดมาด้วย เอาการ์ดมันมาใช้ได้ไหม ใส่เข้าไปโอ้ใส่การ์ดเข้าไปในอุปกรณ์ได้นะครับ
クエストを続けましょう。
เฮ้ยเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋งดีเลยก็
赤。
ดูง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ คล้ายๆใส่ gem แต่ว่า
じゅうねんが過ぎた今、
เราล่าสัตว์ตัวไหนได้เราก็เอา
ごめんな、これから。
เอาการ์ดของมันมาพอล่าสัตว์ได้เราก็จะได้การ์ดมาก็การ์ด
オルハはゼーメの。
オルハはあの森にはマジ。
มันมาใส่อุปกรณ์ แต่ก็น่าจะถอดได้ถอดเปลี่ยนได้ ปั่นควงไปเลยครับปั่นควงไป
近づかないで。
สับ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 
私がすぐに追い払うから、急いで逃げて。
แทงเลยนี่แทงเลยไม่สนครับแทงเลยมาดิ เรียบร้อยครับผม จบไหม ก็น่าจะได้การ์ดอีกนะเออ ใส่เข้าไปครับ
すみません。
ああ、いつ。
そうだ。
ช่วงนี้ผมยังอยู่ในช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วง
それなら。
<laughs> เป็นช่วงช่วงแรกนะครับอ๋อนี่ไงผู้เล่นคนอื่นก็คือแบบ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเราอะไรเงี้ย มันก็แตกต่างกันแค่ชื่อนะ
アルマ様。
อ๋อนี่ เอ็น พี ซี นี่หว่า
あなたは。
ต้องไปที่เมืองหลวงก่อนครับถึงจะได้เจอกับทุกคนนะตอนนี้ก็
この先は。
クバルさん。
ผจญภัยอยู่ในป่าป่าเอล อุ้ยนี่ไง นี่ไงครับ
が
คือผู้เล่นทุกคนถ้าเลือกอาชีพเดียวกันเนี่ยก็
その母と父。
確かあの日、
จะแบบเป็นตัวละครเดียวกันไปเลยนะ
意識がもう。
อะไรเงี้ย
ここをタップして。
เอ่อ อะไรวะเนี่ย โอเคโอ้โหตอบมั่วก็ได้ ไอ้ยา
つまり
บวกห้าสิบครับ
この笛をオルカに渡せばいいんだね。
ส่งของขวัญเอาไป คุยชั้นดี
こんな素敵な私はいこ
ไปเป่าเล่นซะ เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ นี่ขนาดแบบผมมองผ่านๆนะผมว่ามันก็โอเคนะ
これからこれこの術の効果は
ปลอมตัวครับปลอมตัว
しばらくの間。
このピッカードたち、
ปลอมตัวเพื่อที่จะเล็ดลอดเข้าไปในป่า
動きが妙。
ガードは魔獣に襲われることもあります。
ป่าพวก
この姿でも
แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
魔獣には近づきすぎないように気をつけてください。
ต้นไม้กินคนเหรอ <laughs> เพิ่งจะเลเวลหกนะ อืม
術の効果が切れ。
あと、新しいカードを獲得しました。さ、ソウルカードはここから確認できます。
ลุย ว่าอะไรวะเนี่ย ใส่เข้าไปในดาบนะครับการ์ดนี้ โอเค ใส่การ์ดเข้าไปในดาบ มีบอสมาครับผม มาดิ
あれは
จัดไป
シルバー級以上の敵だ。
ปั่นพวง
ソウルスキルを使用して元素シールドを獲得できます。
นี่ <laughs> เรียกสัตว์เลี้ยงมาช่วยอ๋อนี่เราแปลงร่างเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะเนี่ย
ソウルスキルを使用して
โอ้ ปับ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 โหดเกินจบแล้ว
元素シールドを獲得できます。なんとか倒せましたね。
ผมว่าในตอนนี้น่าจะสู้กับพวกเวลสิบได้อยู่
ソウルスキルを使用して元素シールドを
นะครับ
強敵に挑んで。
獲得できます。
โอ้เปิดฟังก์ชันครับฟังก์ชันยศ
称号を見に行き、称号をランクアップさせましょう。
อุ้ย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 โอ้โหอันนี้คือ chapter ที่เราต้องผ่านแล้วเนี่ย อ๋อผ่านมาหมดแล้วหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
条件達成。この条件、称号ランク、また強くなりましたね。
<laughs> โอเคครับระดับบรอนซ์ครับผมนะตอนนี้อยู่ในระดับบรอนซ์ผมมีระดับให้ดูด้วย
さらに冒険に行きましょう。
ไม่ได้วัดกันที่เลเวลเนี่ย วัดกันที่ยศ
アルマ様。
โอเค ครบแล้วครับ
よかった。新。
แสดงว่าภารกิจที่เมืองนี้ก็จบแล้วสินะทางนั้นนะ
オルハは王土の
เมื่อรวบรวมอัญมณีครบ
レダ族のみ、ゼーメ。
โอเค
なんだ。
ตอนนี้ก็มาถึง chapter ที่สองนะครับใช่ปะ
とにかく外に。
เปิดฟังก์ชัน skill โอ้โห
スキル
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเปิดฟังก์ชัน
戦闘の前に
skill นะครับ
レベルアップさせる。ここをタップして新しいスキルを獲得しました。今すぐ試しましょう。
เอาไป
てい今む
อุ้ย อะไรกันเมายาวะ
何
เมาเห็ดเมาเห็ด
あれ。
มึนหัวไปหมดเลยอ่ะ
族長たちがでか、もしかしてい、い、魔獣。
ไปหาไอชา เอ้าเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
この魔獣の大群、一体何が
ควงครับควงควง ต้องช่วยคนต้องช่วยคน
赤髪の冒険か？
ไป
しっかり、大丈夫ですか？
อย่างนี้ต้องควงก็ควงควง นี่ไง skill ทิ่มแทง หมดอะ <laughs> เก็บมาดิ
お
เอาจบแล้ว โอ้โห นึกว่าไปต่ออีกสักหนึ่งดอก อ๋อ ไปต่ออยู่ครับ
こいつ、手強いぞ。
จัดจัดจัดอย่างนี้ต้องจัด นี่แปลงร่างครับ แปลงร่าง กระทุ้ง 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 เฮ้ย ผมเกือบตายเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมเกือบตายว่ะโหดจัด แต่ก็สู้ได้ครับ
これ
私。
ได้แหวนได้สร้อยอะไรมาเต็มเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ได้รับดาบ รีวาร์ด รีวาร์ดเหรอ
一つ目の。
ชื่อดาบ
大丈夫。
ไดเจบุ ทำ โอ้โห
お兄ちゃん、これ、
นี่เป็นไง
ぜひ受け取ってね。
คนนี้จัง
オルハの物語、このステージをクリアして、祈願を
ก็คือถ้าเกิดว่า เติมก็คือได้เลยตัวเนี้ยไอตัวหูยาวเนี่ย เผาเอว
このかすかな人力に。
นะครับเติมก็โหดเลยอ่ะ เฮ้ย
ゲージが満タンになりました。エメラス剣の力を使ってみましょう。
โอ้ ดาบอะไรเนี่ย โอ้ ดาบเทพ ดาบเทพ พลังเต็มแล้ว พลังดาบเต็มแล้วใช้เลยไหมล่ะ อาจัดไป นี่ เอา
ソウルスキルを使用して
เอาไม่เปิดใส่บอสเลยกู
元素シールドを獲得できます。
กระทุ้งหน่อย กระทุ้งซะหน่อย แรงเกินว่ะ อู้ เมล็ดวิญญาณ
密集。
โอเค อันนี้เหมือนว่าจะเป็นดันเจียนที่แบบสามารถเข้ากับคนอื่นได้นะ ในในช่วงหลังๆนะ
祈願すると、
ผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยต้องร่วมมือคนอื่นแล้วไม่ใช่แบบไปคนเดียวแบบนี้มันสดเกิน
こう星空に向かって祈ってみましょう。
อันนี้คืออะไรเนี่ย ขอพร อ๋อ มีสิทธิ์ในการขอพรด้วย ดาบนี่เหมือนจะเป็นอันตินะ อืม
あの、これ。称号をランクアップして、メモリーいちのにをに続けて、次のステージにちょ。
Chapter ที่สองครับ โอ้ แต่ละ chapter นี่ก็มันมีเนื้อเรื่องมีฉากของมัน
禁断の地。
โอ้โห ก็ถือว่าแบบสุดยอดเลยนะ มีโหมด auto ด้วย อื้อหือ โอเค โหมด auto ก็คือฟาร์ม auto เหรอ
禁断の地は、この近くに。巫女の人力。それが私自身を召喚して、早くイーシャを探さないと。
อ๋อ อันนี้มันอยู่ในอยู่ในดันเจียนอยู่
ソウルスキルを使用して元素シールドを獲得できます。
ตูม ตูม
白山、ほら、なぎ払
อ๋อ เรียบร้อยครับผม
オルハの目の前に入り。
อ๋อ นี่คือเราเข้า chapter นะครับ มันมีฉากของมันนะแต่ละ chapter นะ
称号をランクアップして条件達成。この条件も達成しましたね。ク エスト完成。
up level ครับเป็นบอนสอง
ペットを迎えに行きまし。新たに獲得したペットを見てみましょう。
อ่า เลื่อนยศทีนี้ อุ้ย เอาตัวไหนดีอะ เออ ไอเขียว ไอเขียว ไอขาว เอาไอขาวแล้วกัน เพราะผมเป็นอัศวินสีขาวนะครับ
はぐれ竜が現
ง่ายๆ
それにして
関
そん
このレダ族。
ไป สลับฉาก นี่ยังไม่ผ่าน chapter หนึ่งแล้ววะเนี่ยทำไมขึ้นว่าสลับ
リトスサンドをどの道具を使用。これを試し、設定完了。回復アイテムの設定は
มีแบบกินยาอัตโนมัติด้วย
これからも忘れないでくださいね。
เอาแล้ว ใกล้แล้วสินะ มีกาชาให้สุ่มไหมวะเนี่ย
妙だな。あの魔獣の群れ、
เหมือนว่าจะได้ของมาเยอะเลยแล้วก็ตัวละครด้วย
石の周りを囲んでいるように見えるけど。
白山、受けてみろ。
โอเค
この
あれ、
小
รับรางวัลได้แล้ว โอเค ระบบดีนะ ผมว่าระบบแบบดีมากเลย
ここを見てごらん。
เฮ้ย
でも。
ไปสิ ลุย เอาไปไหนเนี่ย ออกเหรอ
ここに宝箱。
こん
いや。
こっちは運が悪かったかも。
大丈夫。
逃が
この程度なら二人で対処できるさ。
受けてみろ。
โอ้ปั่นเป็นไฟครับ ปั่นเป็นไฟ เอ้ย เอาว่า หดไปเป้า
これは。この宝。
หยิบสมบัติ ต้องยืนสองคนเหรอ มันถึงจะได้
大もう一
โอเค งั้นก็เอาไปดิ
ど
そこま。その辺りに石がゴロゴロしているみたいだ。
อ๋อ ต้องเอาหินยกหินมาวาง
上の壊れた場所を見に行ってくれ。
โอ้ แล้วเดินช้ามาก โอ้ my god เออ ไปเอาหินไปวางไว้ ปึ๊บ อ่า
正面にある。
เรียบร้อย ทีนี้ก็เปิดได้ละ หีบสมบัติ ที่ซ่อนอยู่คืออะไร
これで。
รูน รูนแบบรูนขี้กากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังกากอยู่ <laughs> อ๋อ นี่ไง
よし。
มาแล้ว
三つ歴史を。
ไม่มาช่วยกันเลยนะ โอ้ย อี วี บวกสามหมื่นเหรอเนี่ย สามหมื่นแต่ก็ขึ้นขึ้นแค่เวลเดียว
ここが歴史を葬る場所。
สุสาน ฝั่งอดีต
はるかい。
それにしても壁画。
ไป
へえ。
อ๋อมีเปิดโหมดแฟชั่นด้วยถ้าถึงเวลสิบเจ็ดคือตอนนี้ผม
俺以外にあちょまの。
アドル。
อ๋อโอเคก็คือเราจะต่างกันก็เพราะแฟชั่นนี่แหละ เอ้า ไอ้นี่
逃がさない。
อะไรกันเนี่ย
空山くらえ、なぎ払う。
เฮ้ย ระเบิดพลัง ไม่
こいつで仕留めてやる。
ควงเลยแล้วกัน ควงเลยควงสู้เลย
ソウルスキルを使用して
こいつで仕留めてやる。
元素シールドを獲得できます。
ควงสู้ครับควงสู้
こいつで仕留めてやる。
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ถ้าไม่ตายเก็บไว้แล้วกัน
悪くない。俺こ面。
แปลงร่างเพื่อบล็อก skill เหรอ ไม่ต้อง ปึ๊บ
どうやら他の出口を。
โอ้โห จบเรียบร้อย หดจัด ก็คือถ้าเปิดโหมดแฟชั่นเนี่ย เราจะสามารถใส่ชุดที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ
装備試練に参加しましょう。
อันนี้คือลงลงดันกับคนอื่นได้ละ
ファッションシステムが公開されました。
ไหน
アバターを見に行きましょう。
แฟชั่น อ๋อ นี่ไง มีเครื่องประดับ
着用してみましょう。画面から退出して
เอามาโปะหัว
メインクエストを続けます。
อ่ะ โอเค เอาอะไร
装備試練に参加しましょう。
<laughs> เอาตัวอะไรมาโปะหัววะเนี่ย ตั้งทีมเข้าไปเลย ไปเดี๋ยวไป ลุย เข้าไปเลย
装備試練に参加しましょう。
คุณไม่ใช่หัวหน้าทีม ไอ้สายหัวหน้าทีมไม่เข้าอ่ะ เออเข้ามา เดี๋ยวจะพาลุย ไปเลยดิมากันหมดแล้วก็ไปดิกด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  นั่นแหละ มันต้องงี้ดิวะ โอเคมีอาชีพอะไรมาบ้างวะเนี่ย ทำไมตายยากจังวะ ตึงไปเปล่า เฮ้ยตึงเกิน เอาติด เอาติด อือหือ หมุนเลยหมุนเลย ยังไง นี่ใช่ไหมบอส เอ้าหายโอ้โห skill ว้าวเลยอ่ะ
可愛いペットを獲得しました。早速ペットを出陣させてみましょう。
ได้รับสัตว์เลี้ยงแล้วเฮ้ยอุ้ย ผมเพิ่งเปิดสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย
隙だらけだ。
ตายซะ มันจบแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อย
今回は君たちの勝利としよう。
ได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> มันก็ต้องจัดโหมดยากดิวะทำ quest ไปเล่นโหมดง่ายทำไมแล้ว ตึงๆ แทนที่ไป พลังต่อสู้ยังไม่ถึง อะไรวะ
相手を選んで挑戦しましょう。
เฮ้ย บ้าน่ะ ให้สู้เลยเหรอ ตึงเกิน
今受けてみろ。
เอ้าตายแล้วเหรอ เอาแล้วว่ะ พี วี พี แล้ว
挑戦成功。
พี วี พี กับคนไม่มีตังค์สู้นะครับ
ここから退出しましょう。
จัดว่าสุด
タップして購入しましょう。
เอา เดี๋ยวผมซื้ออะไรไปอ่ะ เอา เป็นน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะเมื่อกี้
工房をチェックしましょう。ここから装備強化を、装備を変更しても装備を強化しましょう。もう一度強化してみましょう。
อืมตีดาบบวกสองว่ะ เอฟเฟกต์อาวุธใหม่ อ๋อ ดาบมีแสง อ๋อ แบบได้ บวกดาบดาบขึ้นแสงเว้ย เฮ้ย ยังกังอ่ะ บทที่สอง เรียบร้อย บทที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ก็คือเหมือนว่าความแตกต่างของเรากับคนอื่นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับชุดคลุมนะครับ น่าจะเป็นแบบชุดคลุม นะน่าจะมีชุดคลุมแล้วก็มีการตีบวกอาวุธเนี่ยเห็นไหมอาวุธผมมันเป็นแสงแบบแสงเขียวๆเห็นไหม
あれ、兄ちゃんが持ってるのって。
こんところで、という。
ใครมาขอเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ออกปาร์ตี้แล้วเนี่ย ออกจากตีไงวะเนี่ย ออกจากทีมแม่งเลยนี่ไง ไม่อยู่แล้วตีนี้ เปิดฟังก์ชันเรียบร้อย แม่
おかえりなさい。
อ่ะรับก่อนแล้วกัน
イーシャと待っていましたよ。
โอ้ ออนไลน์ครบยี่สิบนาทีก็ได้รางวัลด้วย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว อาจจะมาพบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บนึง